ครับผมงานแถลงข่าวใช่ไหมอบอุ่นมากอยากจะบอกเลยว่าแม้ว่ากระทั่งน้องๆสื่อมวลชนเองก็ตามเรารู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วก็ เป็นมิตรอ่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องจริงๆนะครับเราก็เจอกันมาตลอดทั้งชีวิตการเป็น เป็นนักข่าวเป็นสื่อมวลชนแล้วก็เป็นนักดนตรีใช่ไหมต่างต้องเรียกว่าพี่ขอบคุณจริงๆนะครับที่มาให้กำลังใจกันแล้วก็มาเผยแพร่ข่าวคอนเสิร์ตของพี่โก้ในครั้งนี้นะครับ ก็ จริงๆแล้วทุกปีอยากทำคอนเสิร์ตนะพี่ออสแต่พี่ออสเล่นปีหนึ่งประมาณสามร้อยครั้งอะครับคอนเสิร์ตนะครับน้องนนท์เองก็เหมือนกัน
ครับผม ครับ
พี่โก้เองคอนเสิร์ตที่เป็นส่วนตัวจริงๆอ่ะก็อยากทำทุกๆครั้งทุกๆปีนะครับที่ออกผลงานใหม่ๆแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาก็อย่างที่เห็นเห็นว่าหลายๆอย่างยุ่งมากนะครับก็ได้โอกาสนี้แหละทำ Masterpiece Concert แล้วก็บรรเลงความสุขให้กับทุกๆคนครับ ความพิเศษให้ผมพูดก่อนไหมครับพี่ออส
ได้ครับเชิญฮะ
ความพิเศษก็อยู่ข้างๆของผมทั้งสองทั้งสองท่านนี่นะครับพี่ออสคีรีบูลนะครับน้องนนท์ The Voice สุดยอดน้องนนท์ธนนท์อ่าน้องธนนท์เนี่ยนะ
อ่าครับนนทนนท์ครับ
พิเศษมากนะครับเป็นคนที่รัก นะครับแล้วก็อยากจะบอกเลยว่า part อื่นๆเองก็ตามในคอนเสิร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Introduction ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าแจ๊สกับแดนซ์มันอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะครับเราจะเห็นว่าเพลงลูกกรุงพอมันเป็นแจ๊สเป็นยังไงเพลงลูกทุ่งมันเป็นแจ๊สมันเป็นยังไงนะแล้วก็เพลงอะคูสติกแจ๊สที่มันจะฟังสบายทำให้คน ที่มาพี่ๆน้องๆที่มานั่งฟังคอนเสิร์ตเนี่ยจะรู้สึกสบายใจกับเสียงแซกโซโฟนของโก้ MrSaxman ครับ อ๋อแน่นอนครับคือสองคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเนี่ยมันผมได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยครับพี่ออส
เหรอฮะ
เรียนรู้แล้วก็สงสารคนดูเหมือนกันนะครับ
โทษ โทษโทษฮะได้เรียนรู้หรือเรียนรู้หรือบทเรียนฮะ
บทเรียนนะฮะได้บทเรียนนะฮะ
บทเรียน
ได้ทั้งสองอย่างเลยว่าบางทีเราเล่นคอนเสิร์ตนานไปเนี่ยมันแบบอุ้ยมัน
อ๋อ อ๋อ
คนคนเล่นมันอาจจะมันนะแต่มันก็มันได้แป๊บนึงมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแล้วคนฟังเนี่ยโอ้โหล้าเหมือนกัน
ครับครับ ครับ ครับ
คอนเสิร์ตนี้เลยว่ากระชับมากแล้วก็แต่ละ part เนี่ย ได้ คิดแล้วก็ไตร่ตรองมาแล้วอย่างแม่นยำว่าจะทำให้แบบว่าได้สีได้สันที่สุดแล้วก็มีความสนุกมีความไพเราะจับใจที่สุดครับ
อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างร่วมงานกับพี่โก้
เออดีครับก็มารบกวนพี่อีกแล้วรบกวนอีกแล้วรบกวนครับ
<laughs> เราเจอกันข้างหลังเวทีและเป็นส่วนใหญ่กับน้องนนท์นะฮะเราก็จะให้กำลังกำลังใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็น
นนท์คิดไหมว่าจะเจออะไรบ้าง
ก็เต็มตัวไว้เหมือนกันครับเพราะว่าก็เป็นพี่ที่ทฤษฎีหรืออะไรหลายๆอย่างความรู้ดนตรีเยอะมากแล้วก็น่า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 จะได้เก็บเกี่ยวอะไรไปไปใช้แล้วก็พี่โก้ก็เป็นพี่ที่น่ารักครับเจอทุกครั้งแล้วก็มีอะไรให้มีอะไรให้อยู่ตลอดเลยอืม
<laughs> อืมขอบคุณมากนนท์คือ
ครับ
อยากจะบอกว่าเราจะทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะเราจะเล่นแล้วก็ร้องให้เป็นธรรมชาติและมาก
ใช่ครับ
แน่นอนที่สุดสำคัญที่สุดคือความสุขของคนที่นั่งชมเรานะพี่ออสเนาะเราจะทำให้ทุกๆคนมีความสุขที่สุดครับ
ใช่
ตะกี้ก็บอกว่าน้องนนท์บอกว่ามีอะไรให้โดยตลอดเลย
ครับพี่ออสอยากได้เลยครับ
พี่พี่ออสก็รออยู่เนี่ยนะครับว่าจะจะ
ใช่
<laughs>
ให้พี่สักเท่าไหร่
โอ้เดี๋ยวพี่ออสมาคราวนี้แบบ
นะ โดยเฉพาะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเงินนะมันเรื่องความสุขความ
โอ้โห
ไม่
สุขนะฮะ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้พี่ออสขอเสริมนิดนึงนะครับว่าโก้เนี่ยเป็นอะไรที่พี่ออสดีใจที่ได้มาร่วมงานนะ
ใช่
ครับพี่
ครับเพราะว่า หนึ่งละเมื่อก่อนเนี่ยพี่ยกตัวอย่างพี่เป็นคนชอบเล่นฟุตบอลสมัยก่อนนะฮะ
ครับ
พี่ไม่เคยเชื่อเลยว่าจะมีนักฟุตบอลไทยที่เก่งเทียบเท่ากับพวกระดับฝรั่งต่างชาติ
เออ
จนกระทั่งพี่มาเจอพี่ตุ๊กปิยพงศ์อ่าโอ้โหนั่นคือสุดยอดเขาเรียกว่าศิลปินลูกหนัง
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่เคยคิดอีกเหมือนกันว่าจะมีคนไทยคนไหนนะฮะที่เป่าแซกโซโฟนได้เทียบกับฝรั่งนะอย่างอย่างพี่จะชอบเคนนิจีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับครับ
และเขานี่แหละครับโก้แซกแมนมิสเตอร์แซกแมนนะครับเป็นคนที่ทำตรงนั้นได้ดีที่สุดแล้วก็ คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เสียงร้องของพี่ได้มาเข้าสีสันกับดนตรีของโก้เนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่าปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ยมันจะเป็นยังไงเกิด้ขึ้นในแง่ของความรู้สึกนะฮะ
โอ ย ครับผม
รอคอยฮะรอคอยถึงวันนั้น
ครับผม
ครับ
ยี่สิบสองมีนาคมเนี้ยแหละอืมปรากฏการณ์ครับผม
มีนาครับ
โอ้แน่นอนครับก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงแจ๊สใหม่ๆของพี่โก้ไม่ว่าจะเป็นเพลง cover ก็ทำใหม่ไม่ว่าจะเป็นเพลงอย่างเพลงน้องนนท์เนี่ยทำใหม่
ใช่
เอี่ยมหมดแน่นอนเพลงพี่ออสแน่นอนที่สุดต้องจับจิตจับใจที่สุดนะครับก็ ทำใหม่แทบทั้งหมดครับ แน่นอน แน่นอนครับอันนี้แหละคือคือ keyword เลยแหละคือสำคัญเลยแหละ
อืม
พี่พี่ไม่สามารถสร้างลูก
อืม ใช่
คือ
ลูกคอ
พี่โก้บอก
ร้อยแปดชั้นได้เหมือนพี่ออสนะ
พี่พี่พี่โก้บอกว่าพี่ไม่สามารถกลับไปมีชีวิตที่เชยได้อย่างนั้นอีกแล้ว <laughs> นะ
คือพี่โก้ร้องเพลงไม่แตะพี่ออสไม่แตะแบบไม่ไม่เห็นฝุ่นเลยแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งอย่าบอก
ผมโตกับเพลงภาวนานะ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วง โอ้โห
อ่า
จริง
ต้องร้องเพลงภาวนาได้เพราะกับพี่โก้แน่นอนเพราะว่าเสียงน้องนนท์นะครับ
ๆสาธุครับ
พี่ยอดขอเป็นภาวนอนนะฮะ
ลืมขอบคุณพี่คิม อืม
ต้อง โอ้โหต้องรอดูนะต้องรอดูนะเพราะว่าสิ่งที่พี่โก้เตรียมไว้ให้กับทั้งนนท์และพี่ออสเนี่ย
ครับ
พิเศษที่สุดครับ
พี่แดนซ์มาแล้วนะสองคนนั้นน่ะอ่า
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็สึกหรอไปเยอะเหมือนกัน
สุดยอด
เพราะนั้นโก้ต้องเตรียมแดนซ์ด้วยครับ
ครับผม
ฮะฮะฮะ
อยากถามอะไรอีกไหมเอ่ย โอ้โห
เยอะ
เต็มเหนียว
เต็มมาก
คือคอนเสิร์ตของโก้เนี่ยมีสองวัน
นะ
อ่ะมีสองรอบโทษนะ
มีสองรอบนะครับ
สองรอบสองรอบ
ฮะไม่ใช่สองรอบคือรอบแรกก็จะมีศิลปินอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะที่รับเชิญมา
ครับ
มีใครนะโก้ฮะ
อ่าถ้าถ้าเป็นรอบบ่ายนะเราจะได้ฟังเสียง
ครับ
ของพี่ต้นสุชาติชวางกูล
ครับ
นะครับ
อืม
เหมันที่ผ่านพ้นไปเคยฟังไหม ใจรักแบบว่า original เลยนะครับเรามี The Sound of Siam คือวงดนตรี World Music ของพี่โก้เนี่ยเรามีน้องไมร่ามณีพัฒน์สอนนะครับ
ครับครับ
ว้าว
เรามีน้องปุ้ยดวงพร
อ่าพี่ปุ้ย
ว้าวโอ้
นะครับเอมีใครอีกนะ
สุดยอด
เยอะ
เยอะมากอ่ะ
เยอะมากครับแต่ว่าจะไม่เหมือนกัน
งงแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่แต่รับรองว่า ทั้งสองรอบสนุกแล้วก็มีสีสันมากครับ นนท์อยู่สองรอบเลยต้องอยู่กับพี่สองรอบนะ
อยู่สองรอบเลยครับใช่ใช่ครับ
แต่ส่วนพี่ออสพี่ออสอ่าอยู่รอบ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 ค่ำครับ
คือ คือรอบรอบแรกพี่พี่ออสติดงานอยู่ต่างจังหวัดฮะก็เลยมาไม่ทันนะคิดว่าจะคาดว่ามาไม่ทัน
ครับ
เลยก็เป็นรอบรอบเดียวคือรอบรอบสอง
รอบรอบค่ำมาสบายสบายก็ดีเป็นสีสันด้วยนะครับแล้วตอนนี้
ฮะฮะฮะ
น้องๆที่โรงเรียนแซกโซโฟนของพี่โก้คุณพ่อคุณแม่อยากมาดูรอบ รอบพี่ออสเยอะมากนะครับ <laughs> ส่วนแฟนๆพี่ต้นนะก็เยอะมากๆเช่นกันนะครับอยากจะมาดูรอบบ่าย
ของผม
ครับ
กลับบ้านนอนเร็วหน่อย
ของผมของผมแม่ผมก็อยากมาดูรอบค่ำ แต่ผมบอกว่าผมเล่นตอนเช้าแม่บอกแม่ก็จะดูรอบค่ำใช่
<laughs> มาดูพี่ออสใช่ไหม
ลืมขอบคุณพี่คิมด้วยครับขอบคุณพี่คิมด้วย
ใช่พี่คิมโอ้พี่คิมเราคุยกันเยอะ
อืม ใช่ครับ
เรื่องคอนเสิร์ตว่าโก้จะทำยังไงให้มันน่าสนใจที่สุดนะครับโดยที่ไม่มีพี่คิมด้วย
อืมอืมอืมอ๋อไม่มีพี่คิมด้วย
งานเนี้ย พี่คิมบอกว่า
อ๋อ
ปล่อยโก้โซโล่ดูซิว่าเออจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
โอเค อ่าฮะ
เป็นเป็นหายหายนะอันเนี้ยก็เป็นเส้นเอ็นอักเสบเป็นโรคประจำนักดนตรีมั้งฮะยกของเยอะเล่นดนตรีเยอะนะครับแต่รับรองว่าทุกอย่างจะ perfect ในวันคอนเสิร์ตครับผม
อืมอืม
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ The Masterpiece Go มิสเตอร์ Saxman สองพันสิบห้า นะครับคอนเสิร์ตที่ตั้งใจมากนะครับกับ
ครับ
ทั้งพี่ออสทั้งน้องนนท์แล้วก็แขกรับเชิญอีกทุกๆคนเลยนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับรอบสองรอบด้วยกันนะครับรอบบ่ายสองและก็รอบทุ่มหนึ่งนะครับทั้ง production ทุกอย่างจัดเต็มจัดหนักมากแล้วก็ซ้อมหนักเพื่องานนี้เลยครับ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เปิดจองบัตรแล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยน้อง
ครับ
เนี่ยเรา dance dance
เป่าเหมือนเลยเป่าเหมือนเลยอ่ะเป่าเหมือนเลย
ฮะ
เอ
สุดยอด
ขอบคุณครับผม อย่าลืมเอาชาแจ๊สแดนกลับด้วยนะเพราะอุ้ยมันถมไม่ได้แล้วมันตัวมันตึงหมดแล้วตัวพี่ตึงตัวพี่ตึง
เปลือกเปลือกมันใหญ่ที่เปลือกมันใหญ่อย่าตัวตึง
เออเออตัวมันตึงไม่ได้ละ
โอเคครับ